หิวข้าวแท้เนาะ เอ้า
มามาก็ดี
โอ้ยเฒ่า
อืมมามา
โอ้
มา
โอ้ย จะได้หยังกินข้าวเฒ่า
ขอบแก้ว
โอ้ เบื่อหลายเนาะ
ต้มน้ำไหม
เกิดเป็นมือมาเจ้าพาข่อยกินอย่างอื่นเนี่ยบ่ได้ตีมื้อใดก็แก้วปลาบ่แก้วปลาก็แก้วพริกผงซื่อๆละลายน้ำปลาซื่อๆข้าลงมือไข่แน่ก็มีปลาแต่ว่าเจ้าเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้นี่ตี ข่อยเบี้ยข่อยเบี้ยหลายโอ้ย
กินไปสักวันเถอะ
ข่อยไปเลาะเที่ยวมาเนี่ยกลับมาเนี่ยมากินข้าวกับแจ่วเด้อโอ้ย เซ็งหลายเถอะเนาะ เฮ้ย
กินสักวัน
บ่อยากแบบเสีย อยากปานใดมันก็กินบ่ลงดอกมันกินซุมื้อซุมื้อมันเบื่อมันอื่นบ่ลง
ผักให้ไก่แซ่บ
ให้ไก่กับซามบ่อยาก ให้ไก่กับบ่อยาก ขมกับขมเฮ้ย ผู้ใดเขาสิอยาก เฮ้ย
เมื่อวานก็ไปงานศพเขามาที่เถา
ไปงานศพไผมากะซามบ่ต้องมาเว้าให้ข่อยฟังข่อยบ่ได้อยากรู้
เมียหมู
บ่ต้องเว้าข่อยบ่ได้อยากรู้
ไปว่าฟังเป็นอย่างว่าที่ มันจังตุยอ่ะ
เป็นหยังล่ะ
ขัดผ้าขาวคือเจ้านี่แหละ ผัวหายังให้กินกับบ่กิน ผัวก็เลยเอาไม้ใหญ่ๆเนี่ย นายถือปลายค้างปะ อืม
ถือไปข้างเลยติเฒ่า
อืม ขัดผ้าขาว
เมียเพิ่นขัดพระเขาติเฒ่า
แม่น
โอ้ผัวหาหยังกินก็บ่กินติเฒ่า
บ่เลาะอย่างเดียว
เลาะอย่างเดียวติเฒ่า
อืม ไม่อยากให้กินก็บ่กิน
อืมเฒ่า
แซ่บบ่
เจ้าแกแซ่บแท้ เฮ้ยจังซี่ละอีพ่อกูเอ้ย
บ่
จับผักแซ่บนะ
กินหลายๆ
ป๊าด บ่เคยกินที่ใดอร่อยมาก่อนแบบนี้เลยเฒ่าเอ้ย
น้อยกว่านี้น้อยนึงอยู่
ฮะ
ไม่นะน้อยกว่านี้น้อยนึงอยู่
ไม่เขาเนี่ย
อืม
น้อยก็นี่อีกกี่เท่า
แม่น
ดุยเลยกี่เท่า
ตุยเลย ย้อนขัดผ้าขาว
ดี
บ่เฮ็ดบ่สร้างคัดคัดกินนะ สมควรอย่างนี้เนี่ย สมควรมาจะว่า
สมควร
อืม
สมควรเท่าสมควร
สมควรกินหลายๆเถอะอืม
อืม
ผักให้ไก่
โอ้ยแซ่บหลายเนาะเฒ่าเอ้ยแก้วเนี่ย
อาหารตามฤดูกาลนี่ ปีละครั้งเนี่ย
เฒ่า จะไปเรียนมาจะได้ในวิชาเฮ็ดแก้วเนี่ยคือแซ่บคักแท้
อืมบ่เยอะแม่หรอกแก้ว กินหลายๆ
ฮะ
กินหลายๆ
กินหลายๆนะเฒ่าคำใหญ่ๆนะเฒ่านะ
อืม อืม
อืม เฒ่าแล้วว่ามันเข้มหน่อยนึงว่าเขาว่า
อืม
เข้มหน่อยนึง
เข้มติ บ่เข้มปานใดดอกข่อยว่าพอกินอยู่ดอกวะ
น่าแซ่บเดี๋ยวข่อยซิมมันจะคำหน่อยสงสัยมันนึง
ชิมมึงเลย เข้มมา
ผิดพลาดเทคนิคในการซิมเดี๋ยวข่อยซิมใหม่ก็ได้เฒ่า
ชิมชิม คือบ่
เอ้ยหามเอ้ยข่อยซิมผิดข่อยซิมผิดบ่เข้มจังไดนะเฒ่าแซ่บ
อืม
นัว
ทำยังไง
คำยังไงได้สิเฒ่า
ขันมันจืดหรือว่ามันบ่เป็นตะกินอย่างก็บอกบอกกัน บอกกันได้
มันอร่อยมาก
อืม
อร่อยที่สุดในโลก ข่อยขออิ่มหน่อยวะเฒ่า อิ่มหน่อยวะ
เอาแล้วแต่บ่ได้ห้าม
คำสุดท้ายอิ่มหน่อยเด้อ
อืม
อืมอิ่มหน่อยเอาแซ่บหลายเสียเฒ่า